สวัสดีครับร้าน SoleCulture นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้ายี่ห้อของ Salomon นะครับ และรุ่นที่นำมารีวิวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น SALOMON XA PRO 3D SUEDE นะครับ รองเท้ารุ่นนี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่ง trail นะครับรองเท้าใส่ camping นะครับนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยนะครับนิยมใส่เป็น sneaker นะครับใส่เที่ยวนะครับใส่ทำงานนะครับเพราะรองเท้ามันสวยมากเดี๋ยวนี้รองเท้า trail เนี่ยทำสวยมากเลยนะครับเขาเลยแบบ นำมาเป็น sneaker กันเลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ใส่เป็น sneaker เหมือนกันนะใส่เที่ยวนะครับใส่ไปเดินหาของให้ลูกค้าใส่ไปต่างจังหวัดนะครับรองเท้า trail เนี่ยจุดเด่นเขาคือกันลื่นแล้วลุยมากนะครับและยี่ห้อ Salomon นะครับเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับอย่างสีนี้นะครับลูกค้านะครับซื้อไปใส่เที่ยวต่างประเทศนะครับนะฮะก็สวยเลยนะครับ คือแนะนำว่า อย่างไปต่างประเทศเนี่ยนะครับเราไม่รู้พื้นผิวหรือเราต้องไปตรงไหนอะไรยังไงนะครับรองเท้า trail เนี่ยนะครับเขาจะกันลื่นดีมากๆเลยนะครับลุยๆเลยล่ะนะครับนะฮะ แล้วมันมีหลายสีด้วยนะครับ มีสีพื้นๆเนี่ยนะครับลูกค้าก็สั่งไปใส่ทำงานกันนะครับ สวยอะสวยมากเลยสวยจนผมต้องไปหาซื้อมาใส่เลยนะครับนะพอลูกค้าสั่งมาเรื่อยๆเนี่ย เอ๊ะอยากได้บ้างนะครับพอไปลองใส่เดินใส่แล้วโอ้โหใส่ดีมากยี่ห้อ Salomon นะครับ แล้วสวยด้วยนะสีนี้แล้วลูกค้าเลือกสีนี้คือหายากมากนะครับผมเดินหลายวันนะครับหลายช็อปกว่าจะเจอนะ ฮะ และตัวนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับนะฮะวิธีใช้เชือกนะตัวนี้จะไม่เป็นเชือกแบบผูกนะจะเป็นเชือกตัวล็อกแบบนี้นะครับก็ลูดลงมานะครับดึงตัวล็อกลงมาแล้วก็ลูดเชือกนะครับลูดเข้าลูดออกได้เลยนะครับนะฮะรองเท้า trail นะครับส่วนใหญ่จะไม่เป็นเชือกผูกนะครับจะเป็นเชือกตัวล็อกนะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับอย่างที่บอกครับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ใส่เที่ยวดีมากใส่ไปต่างจังหวัดใส่ไปต่างประเทศใส่ทำงานใส่ลุยๆได้เลยเพราะว่าพื้นรองเท้าเนี่ยเขาจะกันลื่นนะครับผมเองที่ใส่ trail เป็น sneaker ก็ตรงนี้แหละครับกันลื่นดีมากนะครับนะฮะบางทีเราไปเดินเที่ยวต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะบางทีไปเจอพื้นแฉะพื้นไม่เสมอกันเนี่ยครับรองเท้า trail เอาอยู่นะครับบางทีเราใส่รองเท้าพื้นแข็งไปนะครับก็เจ็บเท้าอีกใส่นุ่มไปนะครับนะมันก็เสี่ยงการลื่นการล้มนะครับแต่รองเท้ารุ่นนี้นะครับเอาอยู่จริงๆนะครับหรือใครที่จะซื้อให้ผู้สูงอายุนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับดีมากนะผมแนะนำจริงๆนะเวลาพาท่านไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวต่างจังหวัดพวกเนี้ย ความลื่นกับคนแก่เนี่ยนะครับ ไม่ถูกกันจริงๆนะไม่ถูกกันเลยนะครับนะฮะซึ่งอย่างหนุ่มๆวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยนะครับบางทีเดินอย่างลื่นอย่างล้มยังเจ็บเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุนะครับนะฮะอันนี้อันตรายมากนะครับควรหารองเท้าที่เหมาะสมให้ท่านนะครับและตรงนี้นะครับนะฮะช่วย save ข้อเท้านะครับด้วยความที่เขาเป็นรองเท้า trail เนี่ยนะครับเวลาเขาวิ่งเขาอะไรเนี่ยไปเจอพื้นต่างระดับบางทีอาจจะมีข้อเท้าพลิกบ้างนะครับแต่รุ่นนี้นะครับ safety ข้อเท้าดีมากๆนะครับนะไม่สูงจนเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ safe การลื่นการข้อเท้าพลิกได้ดี นะครับ หัวรองเท้านะครับตัวนี้เป็นยางเลยนะครับก็กันเท้าเตะแหละนะครับเพราะว่าเขาเป็นรองเท้า trail นะครับ trail เนี่ยเขาลุยอยู่แล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็นยางนะครับ แข็งแรงมากนะครับแล้ว safety ดีมากด้วย นะครับ เหมือนรองเท้าแบบใส่ทำงานเลยนะครับที่แบบหัวแข็งๆนะฮะ โฟมตัวนี้จะรู้สึกว่า firm แน่นๆนะครับไม่ย้วยนะครับแน่นอนรองเท้า trail ไม่มีย้วยแน่นอนนะครับเพราะว่าเวลาเรา วิ่งพื้นต่างระดับเนี่ยนะครับถ้าย้วยเนี่ยล้มนะ firm แต่นุ่มนะครับนะไม่ปวดเท้า นะครับคิดดูเวลาวิ่ง trail เนี่ยมันจะต้องเจออะไรบ้างนะครับนะถ้ารองเท้าไม่ดีเนี่ยปวดเท้า นะครับปวดฝ่าเท้าเลยนะครับ แล้ววัสดุตรงนี้เป็นหนังกลับนะ สวยเข้าไปอีกนะครับผมบอกว่ารองเท้า trail เดี๋ยวนี้นะครับไม่ได้ทำ trail อย่างเดียวแล้วนะครับทำเป็น sneaker ด้วยนะครับ เราวัสดุตัวนี้ก็กันน้ำนะครับนะฮะ นะครับก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ยังไม่เท่าพวก Gore-Tex นะอันนี้ Gore-Tex นี่คือกันอย่างดีเลยนะครับนะตัวนี้เป็นลิ้นนะครับเป็น slip-on นะครับ ตัวนี้ก็คือสวมไปได้เลยนะครับนะแล้วก็เชือกนี้ก็รูด ดึงเข้าดึงออกได้เลยนะครับ ลิ้นรองเท้าเนี่ยคือเขาเย็บติดนะครับแต่ว่าทำให้มันสวยขึ้นนั่นเองนะครับ insole ตัวนี้เป็น insole โฟม Ortholite นะครับตัวนี้จะมีน้ำหนักที่เบานะครับนุ่มนะครับแล้วไม่อมเหงื่อด้วยนะครับนะฮะทำให้รองเท้ารุ่นนี้นะครับนุ่มสบายเท้ามากนะครับส่วนใหญ่โฟม Ortholite เนี่ยจะไปใส่กับรองเท้าพวกพื้นแข็งๆเพื่อปรับความนุ่มนะครับแต่รองเท้ารุ่นนี้นะครับนุ่มแน่นอยู่แล้วนะครับใส่ insole ตัวนี้มาทำให้รองเท้านุ่มขึ้นไปอีกนะครับรองเท้ารุ่นนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่แน่นอนครับใส่วิ่ง trail ใส่ camping นะครับนะแต่เสริมเข้ามาคือใส่เที่ยวนะครับใส่เดินต่างจังหวัดใส่ต่างประเทศนะครับนะฮะ ใส่ทำงานนะครับหลายคนซื้อสีดำๆอย่างเงี้ยนะครับไปใส่ทำงานนะครับซึ่งมันเป็นสีพื้นนะครับนะใส่ทำงานสุภาพอยู่แล้วนะครับหรือซื้อให้ผู้สูงอายุนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพาท่านไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับกันลื่นดีมากเพราะว่าเรื่องลื่นกับคนแก่เนี่ยไม่ถูกกันจริงๆนะครับ นะฮะ ใส่ดีมากนะครับ ผมเองก็ใส่นะครับ ใครสนใจของแท้นะครับ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน SoleCulture นะครับนะฮะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ รองเท้า Salomon นะครับนะฮะรุ่น XA Pro 3D SUEDE นะครับนะฮะสวยมากอะสวยจริงๆนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ